โดนเข้าแล้วค่ะ ทีนี้น้องซีเขาบอกว่ามีต้นไม้ชนิดที่ว่าทุบๆแล้วก็เอามาปะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปิดแผลห้ามเลือดห้ามเลือด
แล้วยังไงห้ามเลือดเหรอ มันเป็นต้นอะไรคะ
มันเป็นคล้ายๆยาสมุนไพรอะค่ะ
คล้ายๆเป็นขี้ไก่ควรอะ
อ่า
เนาะ
เดี๋ยวบีบมันจะแสบๆหน่อยนะ
นะ เหรอแสบเหรอ
เดี๋ยวนะ นิดเดียวนิดเดียว เนี่ย
อ๋อนิดเดียวเอง
ฆ่าเชื้อ
ค่ะ
เอาน้ำมันนะคะ
มันห้ามมันฆ่าเชื้อเฉยๆไม่ได้ห้ามเลือดอะไรใช่ไหม
ฆ่าเชื้อแล้วก็ห้ามเลือดด้วย
ห้ามเลือด
อ๋อต้นอะไรนะเนี่ย
ขี้ไก่ควร
มันจะมี
ขี้ไก่ควร
เอาไว้อย่างนี้นะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะหาย
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเดี๋ยวมันก็หลุดอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้พักไว้ก่อนนะ
พักกัน
พักสักนิดนึง
ค่ะ
เนี่ยมันจะฆ่า
อ๋อทุกทีถ้าเราโดนบาดก็จะทำแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้นไม้อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
ใบไม้มันเป็นใบไม้ยี่ห้อนี้ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเนี่ยค่ะมันต้นมันจะเป็นแบบนี้
ไหน
มันจะมีกลิ่น
เหรอกินได้กินได้ปะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ถ้ากินไม่ค่อย
ไม่ได้
อ๋อ
กินกันนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้เขา
เหรอ
ส่วนใหญ่มันเป็นยารักษา
ห้ามกินห้ามกินมันไว้สำหรับวันแผลเท่านั้น
อ๋อ
ระวังรักษาแผล
อ๋อ
ยาละกวยใบคือ อาจารย์เนี่ยสุดที่มาเมีย
โอ้ ดีเยี่ยมเลยโอ้
บะ <laughs>
รู้จักสมุนไพรด้วย
พี่ มีอ๋อเดี๋ยวไปเหยียบเคียวเมื่อกี้วางไว้เดี๋ยวนะคะ
อันนี้ค่ะ เอามีไหนแล้ว
เมื่อกี้วางไว้แถวนี้
อ๋อนี่ค่ะอยู่เนี่ยค่ะ
เอาวางไว้ก่อนเนาะลองมาเหยียบ พี่คะเดี๋ยวจะขอสอบถามหน่อยให้ความรู้เกี่ยวกับข้าวพวกนี้เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเอาไปทำอะไรให้แบนๆที่พี่บอกเมื่อกี้อะค่ะ
ครับผม อ๋อก็คือช่วงตรุษจีน
ค่ะ
เขาจะเอาข้าวตัวนี้แหละเอาไปทำตามเป็นข้าวปุ๊ก
ค่ะ
อ่า
ข้าวคลุก
เพื่อ ข้าวเขาเรียกว่าข้าวปุ๊ก
ข้าวปุ๊กค่ะ
ข้าวปุ๊กใช่
ค่ะ
ข้าวปุ๊กตัวนี้ เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
ใช่ เราจะเอาไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษ แล้ว
เอาข้าวพวกนี้เป็นข้าวเหนียวหมดเลยเหรอคะ
เป็นข้าวเหนียวบ้างข้าวเจ้าบ้าง
แล้วเราจะแยกไงอะคะ
คือพ่อคงจะแยกไว้แล้วแหละว่าส่วนนี้เป็นข้าวเจ้าส่วนนี้เป็นข้าวเหนียวใช่
อ๋อปลูกแยกไว้ อ๋อค่ะ ค่ะ
ทำเป็นข้าวปุ๊กแล้วช่วงเย็นๆ
ค่ะ
หนาวๆแล้วก็เอามาปิ้งกิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
คำเหมือนเรียกว่าจี่
ข้าวจี่
จี่ จี่ข้าวปุ๊
จี่ข้าวปุ๊ก
อ่า
แบนๆหรือกลมๆพี่
แบนๆกลมๆแบนๆกลมๆมันจะ
แบนๆ อืม
อร่อยหอม ถ้าจิ้มกับ
ค่ะ
นมข้นโอ้โหสุดยอดเลยอ่า
นมข้นเหรอ อ๋อค่ะแล้วที่บอกว่าที่ว่าชาวบ้านมารวมกันอะไรอะไรตุด
ลนแขก
ลงแขก
ลนแขกใช่
ค่ะ
นี่ประมาณสัก4-5 วันเนี่ยพ่อจะให้ชาวบ้านมาลงแขก
ค่ะ4-5 วันหลังจากนี้
คือนวด นวดข้าว
มานวดข้าวค่ะ
คือเจ้าภาพต้องเตรียมหมูเตรียมคืออาหารเครื่องดื่มไว้ให้
ค่ะเจ้าภาพก็คือเราใช่ไหมคะใช่เราเอง
ใช่เรานะชาวบ้านจะมาช่วย
เยอะไหมคะแถวนี้
เยอะประมาณ40-50 คน
อ๋อแล้วทำไมวันนี้เราไม่เห็นนะคะหรือว่าเขาเก็บไว้ให้เรา
คือทุกบ้านบ้านละมีสิทธิ์ได้1 วันที่จะข อแรงลงแขก
อ๋อ อ๋อ
จะไม่มี2 วันมีวันเดียวต้องเสร็จภายในวันเดียว
ต้องเสร็จภายในวันเดียว
ใช่
โอ้แต่ฟังแล้วก็ชื่นใจเนาะสามัคคีกันดีมากเลยค่ะ
<laughs> เท่าที่รู้ ชนเผ่าลีซอน่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่หลงเหลือวัฒนธรรมตัวนี้อยู่
แล้วถ้าอย่างเป็นที่อื่นเงี้ยแล้วเขาทำยังไงคะ
ที่อื่นจะไม่มีจะมีคนงานจะจ้างแรงงานโดยทั่วไปเก็บ
อ๋อแต่มาช่วยกันลงแข่งนี้จะดีกว่านะคะ
ใช่ ลงแขกดีกว่าชาวบ้านที่นี่สามัคคีกันมาก
อ๋อค่ะ แม้จริงๆอยากจะเห็นชาวบ้านที่แต่งตัวอย่างน้องซีอะค่ะมาแบบมาเกี่ยวข้าว
อ๋อ
<chuckles> สวยมากเลย
สวยต้อง4-5 วันจากนี้
ค่ะ ค่ะ เสียจากนี้แล้วก็จะเห็นชุดแบบนี้มาเกี่ยวเต็มไปหมดเลยมาลงแขก
ใช่เรา ชุดแบบนี้แหละมาลงแขกมาช่วยกันนวดเข้าเต็มหมดเลย
อ๋อค่ะ แล้วเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนกันนะคะ
เวลานี้เขาจะทำของส่วนตัวของใครของมัน
ของใครของคนนั้น
ใช่
อ๋อค่ะ
ถ้าลงแขกเราต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะเออพรุ่งนี้ บ้านเราจะขอแรงชาวบ้านนะเออ
อ๋อ บ้านละวันเดียว
วันเดียวใช่
นัดกัน
นัดกัน
อืมโอเคค่ะ
อย่างในหมู่บ้านนี่มี30ครอบครัว
อ๋อ
30วัน
จะต้องไปลงชื่ออะไรอย่างงี้ไหมคะอย่างงี้
มีสิทธิ์ได้ ไม่ต้องลงเพียงแต่ประกาศ
อืม อ๋อประกาศไป
เสียงตามสาย
อ๋อมีเสียงตามสาย
มี <laughs> ใช่
<laughs> สุดยอดเลย โอ้โฮเสียงตามสายอยากทันได้ยินจังเลย <laughs> ค่ะชอบนะอืมขอบคุณค่ะ
<laughs>
อืม แต่อากาศไม่ร้อนนะคะวันนี้โชคดี
อากาศไม่ร้อนทำงานทั้งวันได้
ทุกทีจะร้อนไหม
ทุกทีไม่ร้อน
ทุก ก็ไม่ร้อน
บรรยากาศสูงสุดเท่าที่อยู่มา6 เดือน 25-26 องศา
อืมค่ะ
คือร้อนสุดๆละ 25-26 องศา
อืม ค่ะ
ถ้าต่ำสุดๆช่วงที่ผ่านมา6 เดือนประมาณสัก16
ค่ะ
15
ค่ะ
แต่ถ้าช่วงปลายธันวามกรา ลดลงเรื่อยๆ
อ๋อ
ประมาณเหลือ7 8 9 10
อ๋อ
องศา
ปลายธันวา
อ่า
อืม ดีนะเรามาวันนี้ไม่ร้อนอากาศดี
ใช่ เย็น
<chuckles> ค่ะ เป็นทุ่งเลยไม่เคยเห็นที่แบบว่ามันจะอยู่บนภูเขาอย่างงี้นะคะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เห็นแต่ที่ราบๆอะ
ใช่
เคยผ่านแถวสุพรรณอะไรก็เห็นแต่ที่ราบๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ใช้แรงงานคนทั้งหมด
ดีค่ะ
ชาวบ้านเลยปลูกกันไม่เยอะ
ค่ะ <chuckles> เดี๋ยวไปเกี่ยวต่อขอบคุณค่ะ <chuckles> ค่ะ
โอเคได้เลยครับ